อ้าวสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูกล้วยมาอยู่ที่ตลาดค่ะ ว่าจะมาซื้อผลไม้กลับไปรับประทานที่บ้านซะหน่อย ตอนนี้ก็ได้เยอะแล้วนะคะ แต่ก็ยังขาดอีกนิดหน่อย ถ้าครูกล้วยถึงบ้านแล้ว แล้วจะมาโชว์ให้เด็กๆดูนะคะ ว่าได้อะไรกลับไปบ้าง แต่ตอนนี้ครูกล้วยขอไปช้อปปิ้งต่อกันนะคะ แล้วเจอกันที่บ้านค่ะเด็กๆ ครูกล้วยกลับมาถึงบ้านแล้วค่ะเด็กๆ เหนื่อยแล้วก็ร้อนมากด้วยค่ะ แต่ได้ผลไม้มาเยอะแยะเลยค่ะ ก่อนที่ครูกล้วยออกจากบ้านครูกล้วยก็ต้องใส่แมส สวมถุงมือแล้วก็ปกปิดร่างกาย เราจะได้ห่างไกลจากเจ้าโควิด แต่พอกลับมาถึงบ้านแล้ว ก็ต้องถอดแมสทิ้ง ล้างมือแล้วก็อาบน้ำอาบท่าให้เรียบร้อย เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วค่อยมาทำกิจกรรม ครูกล้วยขออนุญาตเด็กๆ ไปชำระล้างร่างกายอาบน้ำอาบท่าให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันนะคะเด็กๆ อาบน้ำอาบท่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ รู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันทีเลย เห็นไหมคะ ก่อนที่ครูกล้วยจะทำกิจกรรมต่างๆ เมื่อกลับมาถึงบ้านแล้ว เราก็ต้องมาอาบน้ำชำระร่างกายของเราให้สะอาด เราจะได้ห่างไกลจากเจ้าโควิดตัวร้ายกันค่ะ เอ๊ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะเด็กๆ ว่าครูกล้วยไปช้อปปิ้งที่ตลาดมาได้อะไรกันมาบ้าง นี่เลยค่ะ อย่างที่หนึ่งเลยค่ะ ครูกล้วยได้แอปเปิลมาด้วย อย่างที่สอง เอ๊ะ อะไรนะ กล้วยนั่นเองค่ะ อย่างที่สาม คืออะไรเอ่ย ฝรั่งนั่นเองค่ะเด็กๆ อย่างที่สี่ เจ้าส้มผลกลมของเรานั่นเอง อย่างที่ห้า ราชินีของผลไม้เลยนะคะเด็กๆ เขาก็คือเจ้ามังคุดนั่นเองค่ะ ต่อไป เอเอ ผลไม้ชนิดนี้เด็กๆจะรู้จักกันไหมคะ เขามีชื่อว่า น้อยนาค่ะเด็กๆ แล้วก็ยังมี อืม เงาะด้วยนะคะ เอ๊ะ หมดหรือยังนะ ครูกล้วยขอหาก่อนนะ อ๋อ ผลสุดท้าย นั่นก็คือ เด็กๆรู้จักกันไหมคะ แก้วมังกรนั่นเอง หมดแล้วค่ะเด็กๆ ผลไม้ในตะกร้าของครูกล้วย เด็กๆรู้ไหมคะ ทั้งหมดนี้เป็นผลไม้ที่ครูกล้วยชื่นชอบมากเลย มีรสชาติอร่อย แถมยังมีประโยชน์ด้วยนะคะ ผลไม้ต่างๆเหล่านี้มีวิตามินซีสูง ทำให้เลือดไม่ออกตามไรฟันของเรา และที่สำคัญยังสามารถป้องกันไข้หวัดต่างๆได้ด้วยนะคะเด็กๆ ผลไม้ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ทั้งสิ้นนะคะเด็กๆ แต่เอ๊ะนอกจากผลไม้ในตะกร้านี้แล้ว ยังมีผลไม้อีกหลากหลายชนิดเลยค่ะ ที่ครูกล้วยไม่ได้ซื้อมา แต่ครูกล้วยจะพาเด็กๆไปทำความรู้จักกับผลไม้ชนิดต่างๆ ผ่านนิทานเรื่องหนูนิดซื้อผลไม้กันค่ะเด็กๆ เด็กๆอาจจะชื่นชอบผลไม้ในนิทานก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมและรับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ ไปเลยค่ะ นิทานก็จบลงแล้วเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ มีผลไม้เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วมีผลไม้ชนิดใดบ้างคะที่เด็กๆชื่นชอบกันบ้าง ถ้าเด็กๆรู้แล้วอย่าลืมมากระซิบบอกครูกล้วยนะคะเด็กๆ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะเด็กๆ ในหน่วยผลไม้ครูกล้วยมีกิจกรรมสนุกๆเยอะแยะมากมายเลย เด็กๆรอติดตามกิจกรรมต่างๆกันได้นะคะ วันนี้ครูกล้วยขอตัวไปรับประทานผลไม้ในตะกร้านี้ก่อนนะคะเด็กๆ แล้วเราพบกันค่ะในกิจกรรมต่อไปค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย